ปัจจุบันมีค่านิยมและความคิดที่กำลังแพร่กระจายไปนะครับว่าการอยู่ด้วยกันก่อนแต่งเนี่ยเป็นหนทางในการที่จะลองดูก่อนว่าจะอยู่ด้วยกันต่อไปได้หรือไม่ และสำหรับคริสเตียนล่ะครับเราอยู่ก่อนที่จะแต่งงานกันได้หรือไม่ครับ
CGN THAI.
วันนี้เรามาพบกับคำตอบในรีวิวไบเบิ้ลตอนคริสเตียนอยู่ก่อนแต่งได้หรือไม่พบกับผมเอกชาติชัยใน EP นี้ครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับนิยามของคำว่าอยู่ก่อนแต่งเนี่ยเราจะเน้นไปที่การที่อยู่ด้วยกันนอนด้วยกันมีเพศสัมพันธ์กันแปลว่าอยู่ด้วยกันก่อนแต่งนะครับ ถ้าตอบตอนนี้เลยนะครับก็สรุปได้ง่ายๆเลยว่าพระคัมภีร์ไม่สนับสนุนให้เราอยู่ก่อนแต่งครับการอยู่ก่อนแต่งนั้นในคำสอนของพระคัมภีร์นั้นเป็นความบาปครับ อย่างไรก็ตามเมื่อเรามาพิจารณาดูคำสอนในพระคัมภีร์ครับเราก็พบว่าพระคัมภีร์นั้นสนับสนุนยกย่องคุณค่าของการแต่งงานและการที่ชายและหญิงเนี่ยจะประกาศตนต่อสังคมอย่างชัดเจนว่ามีพันธสัญญาผูกพันกันและมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะมีชีวิตอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่ให้ใครมาก้าวก่ายหรือว่ายุ่งเกี่ยวกับคนใดคนหนึ่งในคู่สมรสนี้อีกต่อไป เราจะพบว่าพระคัมภีร์1โครินธ์บทที่7ข้อที่ 1-2 เนี่ยบันทึกไว้เช่นนี้บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องที่พวกท่านเขียนมานั้นการที่ผู้ชายไม่แตะต้องผู้หญิงเลยก็ดีแล้วแต่เพราะเหตุการล่วงประเวณีผู้ชายแต่ละคนควรจะมีภรรยาเป็นของตนและผู้หญิงแต่ละคนควรจะมีสามีเป็นของตน ในข้อที่1ที่ขึ้นมาเนี่ยเราก็เห็นชัดว่าการที่บอกว่าพวกผู้ชายไม่แตะต้องผู้หญิงเลยก็ดีอันนี้ไม่ได้แปลว่าจะต้องอยู่โสดกันแต่กำลังบอกว่าถ้าคิดจะอยู่อย่างนี้มันก็แก้ปัญหาเบื้องต้นไปแต่ว่าหลังจากนั้นพอข้อที่2มาบอกว่าแต่เพราะเหตุการล่วงประเวณีแปลว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับแปลว่าคำว่าล่วงประเวณีเนี่ยใช้กับคนโสดที่ไปหลับนอนกับคนอื่นใดบางคนที่ไม่ใช่สามีหรือภรรยาตัวเองดังนั้นคนที่ยังไม่ได้แต่งงานกับคุณหรือยังไม่ใช่คู่สมรสของเราเพราะเรายังไม่ได้ผ่านการปฏิญาณว่าจะอยู่กับเขาตลอดไปเนี่ยถือเป็นการล่วงประเวณีในความหมายนี้ ดังนั้นถ้าจะเลี่ยงให้ไม่ให้เกิดการล่วงประเวณีในความหมายนี้ผู้ชายนี้ก็ควรจะมีภรรยาเป็นของตนและผู้หญิงก็มีสามีเป็นของตนพูดง่ายๆก็คือว่าให้มีคู่สมรสซะให้เรียบร้อยจึงจะไม่เกิดการล่วงประเวณีแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีคู่สมรสหรือยังไม่ได้ทำสิ่งที่ผ่านการประกาศตนว่าเป็นคู่สมรสเนี่ยมันก็เท่ากับเป็นการล่วงประเวณีตามความหมายของพระคัมภีร์ข้อนี้นั่นเองครับ มีอีกข้อนึงครับที่ทำให้เราเห็นนะครับว่าพระเจ้าทรงให้ความสำคัญกับการที่เราจะปฏิญาณตนแล้วก็อยู่ด้วยกันในฐานะคู่สมรสที่เปิดเผยและมีเกียรติในสังคมนั่นอยู่ในพระธรรมฮิบรูบทที่13ข้อที่4ซึ่งบันทึกไว้เช่นนี้ว่า จงให้การสมรสเป็นที่นับถือแก่คนทั้งปวง และให้เตียงสมรสปราศจากมลทินเพราะคนที่ประพฤติผิดทางเพศและคนที่ล่วงประเวณีนั้นพระเจ้าจะทรงพิพากษา พระคัมภีร์ตอนนี้บอกชัดเจนว่าพระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราเนี่ยมีเตียงสมรสหรือชีวิตสมรสเนี่ยที่มีเกียรติและไม่เป็นข้อครหาหรือว่าเป็นข้อสงสัยหรือเป็นสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยรู้สึกสะดุดต่อชีวิตของเราในฐานะที่เราเป็นคนของพระเจ้า ฉะนั้นพระคัมภีร์จึงบอกว่าให้เราเนี่ยทำให้เตียงสมรสเนี่ยเป็นที่นับถือแก่คนทั้งปวงเมื่อเราตีความคำว่าคนทั้งปวงเนี่ยเราก็จะพบว่าหมายถึงประเพณีศีลธรรมวัฒนธรรมของสังคมที่เราอยู่อาศัย วงเล็บว่าต้องไม่ขัดต่อพระคัมภีร์แน่ๆอยู่แล้วฉะนั้นเราก็ต้องมาดูว่าในแต่ละวัฒนธรรมที่เราอาศัยอยู่เนี่ยมีแนวทางในการประกาศตนอย่างไรว่าตนเนี่ยเป็นสามีหรือภรรยากัน ซึ่งจะบอกได้เลยว่าทุกๆวัฒนธรรมก็มีประเพณีนี้นะครับซึ่งพระเจ้าได้ทรงโปรดใส่ไว้ให้ในชีวิตของมนุษย์ตั้งแต่ตอนที่พระองค์ทรงสถาปนาครอบครัวขึ้นมาแล้วและนี่คือสิ่งที่จะเป็นส่วนที่จะทำให้เกิดครอบครัวที่แท้จริงและไม่เกิดความสับสนว่าใครเป็นใครอะไรยังไงแต่ว่ารู้ว่านี่คือหน่วยของครอบครัวที่เกิดขึ้นเมื่อชายและหญิงตกลงที่จะอยู่ด้วยกันแล้วก็สร้างครอบครัวขึ้นมาด้วยกันแต่ถ้ายังไม่มีการประกาศชัดเจนว่าจะสร้างครอบครัวมันก็ยังไม่ถือเป็นหน่วยครอบครัวขึ้นมาแล้วก็อาจจะเกิดความสับสนในสังคมยกตัวอย่างเช่นถ้ามีคนหนึ่งมาจีบคนที่คุณไม่ได้ประกาศตนว่าเป็นคู่ของเขาแต่คุณได้หลับนอนกับเขาแล้วคนอื่นเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าคนคนนี้เป็นคู่ของคนที่คุณมีคอมมิชเมนต์หรือความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไปเขาจะรู้ได้อย่างไรอันนี้เพื่อความเป็นระเบียบของสังคมและการที่จะสร้างครอบครัวที่มั่นคงแล้วก็ไม่มีคนหนึ่งคนใดมาแทรกแซงหรือทำให้เกิดความสั่นคลอนในครอบครัวที่คุณตั้งใจจะตั้งขึ้นมานั้นแต่เรารู้แน่ๆว่าการที่เราอยู่ก่อนแต่งนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยและพระองค์จะตีสอนคนเหล่านั้นครับ คำถามก็คือว่าถ้าเราลดเลเวลลงมาหน่อยนึงนะฮะแล้วคำว่าอยู่ด้วยกันก่อนแต่งเนี่ยหมายความว่าจะอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านหลังเดียวกันหรือในเคหสถานเดียวกันแต่ไม่ได้หลับนอนด้วยกันหรือมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยผิดพระคัมภีร์ไหม พูดยากมากครับมันก็อาจจะไม่ผิดพระคัมภีร์ในเรื่องของการล่วงประเวณีแต่มันอาจจะผิดในแง่ของการที่อาจจะทำให้หลายๆคนสะดุดแล้วก็อาจจะทำตามในสิ่งที่คุณทำแต่เขาอาจจะไม่สามารถขีดเส้นได้มากเท่ากับที่คุณขีดเส้นและเขาอาจจะข้ามไปโดยที่ใช้คุณเป็นแนวทางในตอนต้นแต่หลังจากนั้นเขาไม่สามารถจะดำเนินตามแนวทางอันมีวินัยอย่างมากของคุณในระดับนั้นได้ ฉะนั้นชีวิตคริสเตียนไม่ใช่แค่เรื่องของฉันทำได้ฉันทำไม่ได้ผิดถูกแต่มันเป็นเรื่องของความเหมาะสมและการที่เราจะเป็นเกลือและแสงสว่างและเป็นแบบอย่างที่ดีกับคนอื่นด้วย ชีวิตสมรสครับมันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการที่จะหลับนอนกันและกันอันนั้นมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตสมรสและการที่พระเจ้าจะใช้ชีวิตสมรสในการที่จะเพิ่มพูนครอบครัวหรือในการที่จะนำความสุขมาสู่คู่สมรสแต่ชีวิตสมรสเนี่ยเป็นภาพสะท้อนของข่าวประเสริฐด้วย ถ้าเราพิจารณาในพระธรรมเอเฟซัสบทที่5เนี่ยเราก็จะพบว่าภาพของชีวิตสมรสเนี่ยสะท้อนภาพของพระเยซูคริสต์และคริสตจักรหรือผู้ที่เชื่อถือในพระองค์นั่นเองดังนั้นการที่เรามีชีวิตสมรสที่เหมาะสมถูกต้องมีพันธสัญญาต่อกันและกันตามพระคำของพระเจ้าเนี่ยทำให้เราสามารถประกาศข่าวประเสริฐผ่านทางชีวิตสมรสได้ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องสำคัญครับที่เราจะทำให้มันชัดเจนอย่าเพียงแค่แต่งงานเพื่อไม่ให้คนสะดุดแต่จงแต่งงานเพื่อให้คนได้รับพระพรจากชีวิตสมรสของคุณและให้เห็นภาพสะท้อนของพระเจ้าผ่านทางความสัมพันธ์ที่คุณมีต่อกันเหมือนดังที่ความสัมพันธ์ที่พระเจ้าทรงมีต่อมนุษย์พระองค์ทรงเรียกพระองค์เองว่าเป็นสามีของผู้ที่เชื่อเสมอนั่นหมายความว่าพระองค์ทรงผูกพันอย่างมั่นคงใกล้ชิดและไม่เปลี่ยนแปลงใจของพระองค์ไปไหนต่อผู้ที่เชื่อนั่นแหละครับภาพสะท้อนของชีวิตสมรสในแง่ของการประกาศข่าวประเสริฐครับ
พี่เอกครับพี่เอกครับถ้าเกิดผมเป็นคนดูอยู่แล้วผมพลาดไปแล้วผมเคยมีอะไรกับแฟนผมก่อนแต่งงานไปแล้วผมสามารถแก้ไขยังไงได้บ้างครับ
มันเป็นสิ่งที่รู้สึกสบายใจหน่อยหนึ่งที่ได้ยินคำว่าพลาดไปแล้วออกมาจากคำถามนั้นเพราะว่าคำถามนี้เนี่ยที่มีคำว่าพลาดไปแล้วเนี่ยเป็นคำถามของคนที่รู้สึกสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำไปเป็นคนที่มีความปรารถนาจะเริ่มต้นในสิ่งที่ถูกต้องคำถามว่าผมจะทำอย่างไรต่อไปเนี่ยเป็นคำถามที่ดีมากเพราะนั่นเป็นความตั้งใจที่จะกลับมาหาพระเจ้าแล้วก็ตั้งใจที่จะเริ่มต้นใหม่กับพระองค์มีความผิดพลาดเกิดขึ้นในชีวิตของทุกคนมากมายคนนั้นพลาดเรื่องนี้คนนี้พลาดเรื่องนั้นคุณพลาดเรื่องนี้ ทุกๆคนมีความผิดพลาดเกิดขึ้นทั้งนั้นผมไม่ได้พูดอย่างนี้เพื่อจะส่งเสริมความผิดพลาดให้เกิดขึ้นต่อไป แต่ผมกำลังบอกว่าพระคัมภีร์เข้าใจถึงความบกพร่องที่มันเกิดขึ้นได้แล้วก็ความพลาดพลั้งที่มันเกิดขึ้นและถ้าใครก็ตามมีเจตนาที่จะกลับมาสู่ความถูกต้องมีเจตนาที่กลับมาเดินใกล้ชิดกับพระเจ้าพระองค์คือพระบิดาที่อยากจะรับเรากลับเข้าสู่บ้านของพระองค์พระองค์ต้องการที่จะให้คุณกลับมาสู่การดำเนินชีวิตที่ถูกต้องเที่ยงตรงกับพระองค์ต่อไป ให้เราสารภาพกับพระองค์ให้เราขอโทษพระองค์ให้เราบอกพระองค์ว่าเราจะเริ่มต้นใหม่ให้เราคุยกับแฟนของเราหรือใครก็ตามที่เรากำลังนอนอยู่ด้วยเนี่ยหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ก่อนแต่งเนี่ยว่าเราจะขอแยกกันในช่วงนี้ก่อนจนกระทั่งเรามีความตั้งใจหรือว่ามีวางแผนที่จะแต่งงานแล้วเราค่อยมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในฐานะคู่สมรสก็น่าจะถูกต้องมากกว่า นะ เป็นไงกันบ้างครับ เมื่อได้ดูคลิปนี้แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยตอบคำถามหลายๆคำถามที่อาจจะเป็นคำถามที่ถามยากนะในบรรยากาศของชีวิตของเรา แต่อย่างไรก็ตามครับ หลังจากที่ได้คำตอบในคลิปนี้แล้วก็อยากจะให้พี่น้องนะครับ กลับไปที่คริสตจักรแล้วก็เป็นพระพรต่อคริสตจักรนะครับ แล้วก็รู้ว่าพระเจ้าอยากจะให้เราอยู่ในคริสตจักร แล้วก็มีสภาพชีวิตที่เป็นแสงสว่างผ่านทางคริสตจักรของเราด้วยเช่นกัน หลังจากดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็แบ่งปันคลิปนี้ต่อไปไม่ว่าจะทางแพลตฟอร์มไหนนะครับ เพื่อเราจะเป็นพระพรและก็สามารถจะรับใช้พระเจ้าด้วยกันผ่านทางการแชร์พระคำของพระเจ้านี้ออกไปครับ แล้วพบกับผมในรีวิวไบเบิ้ล EP หน้าครับ
ถ้าทุกคนสนใจอยากรู้จักพระเจ้า สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook CGN THAI พวกเราพร้อมให้คำแนะนำเสมอ